สวัสดีครับ วันนี้ยูเคยจะมารีวิวหนังสือ นี่ครับ เจ้าแห่งแมลง นี่ครับ เป็นหนังสือที่อ่านแล้วมันแล้วก็เพลินมากครับ นี่คือวันเดียวจบนะครับผมเนี่ย อ่านไป อ่านไปนั่งรถไปนะครับ ข้างในก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างแมลงแต่ละสายพันธุ์แต่ละชนิดเนี่ยทุกตัวเลยครับ มันก็สนุกมากๆครับ แล้วก็จะมีแข่งแบบกลุ่มครับ คือมีแมลงที่มันอยู่แบบเป็นฝูงครับ แข่งกันใครชนะ แล้วก็จะมีตัวไหนที่เป็นแข่งแบบเดี่ยวครับ ตัวไหนได้คะแนนเยอะสุดก็จะมาแข่งที่รอบชิงครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะ มีการแนะนำคู่ต่อสู้ครับ นี่คือรอบเดียวนะ แบบนี้ มี นี่ครับ ผมเอาอันที่มันเท่ๆดีกว่า นี่ มีด้วงกว่างสามเขาครับ แล้วก็ด้วงน้ำมัน เขาก็จะมีบอกลักษณะข้อมูลไว้ตรงนี้ครับ ไว้ตรงนี้ แล้วก็มีพวกอาหารนิสัยก็คือลักษณะแหละค่ะ แล้วก็วงอะไรสกุลอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ชนิดไหนนั่นแหละแล้วก็ขนาดไหนพบที่ไหนครับ แล้วก็พลังว่ามันจะมีกี่ขีด ต่อไป ต่อไปเป็นฉากการต่อสู้นะครับ จากการต่อสู้เขาก็จะมีบรรยายสถานที่สังเวียนประลองกันนะครับ แล้วก็จะมีฉากต่อสู้เป็นภาพกราฟิก แล้วก็จะมีนี่ครับท่าไม้ตายของผู้ชนะ แล้วก็ผู้ชนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้ ผู้ชนะคือด้วงกว่างสามเขาครับต่อแล้วก็หนังสือเล่มนี้ครับเหมาะกับเด็กที่ชอบแมลงครับ แต่ว่าเพราะว่าถ้ามันเป็นหนังสือแมลงแบบที่มันมีรูปน้อยๆ มันอาจจะน่าเบื่อไปครับ ผมก็ชอบแมลงผมก็เลยใช้หนังสือเล่มนี้ครับ เป็นแบบ battle กันนะครับเจ๋งมาก สำนักพิมพ์ของหนังสือเล่มนี้คือนามีบุ๊คครับ เอ่อถ้าอยากซื้อซื้อกันก็ซื้อจาก Shopee ได้เลยครับ ถ้าถ้าใครอยากให้ผมรีวิวหนังสืออะไรอีกครับ เอ่อพิมพ์แชทมาในเพจของผมได้เลยครับ เพจ UK Play and Learn ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ